ถึงเราดูใจเต้นเนี่ยเราไม่ตามความคิด ความคิดมันย่อมมีอยู่แต่เราไม่ตามความคิดถ้าเราไปดูความคิด เราก็ไปเพิ่มอัตตาก็ไปอีกไงเรียกว่าเรายังไม่ได้ฝืนใจเลย เรายังไม่ปฏิบัติธรรมเลย พุทธเจ้าบอกว่าในขณะยืนอยู่เนี่ยเราต้องมีความเพียรมีสติสัมปชัญญะ เมื่อราคะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามเอาราคะออกไปให้ได้ ไม่ทำตามราคะ เมื่อโทสะเมื่อโมหะเกิดขึ้นเราก็พยายาม ตั้งมั่นแล้วก็เอามันออกไปให้ได้ ไม่ทำตามนี่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมก็เรียกว่าเห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรม เป็นภายใน นะจาก หยาบสู่ละเอียดนะเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ย ถ้าเรามีสติอยู่กับตนเนี่ยเราไม่ทำตามอารมณ์แต่ตนมันยังมีราคะเนี่ยเราก็ต้องมีสัมปชัญญะในการที่เรียกว่าสลายมันออก เพราะฉะนั้นเรากำหนดดูใจเต้นเราดูใจเต้นอย่างเดียวความฟุ้งซ่านจะมาเนี่ยมันก็เป็นผิว เราก็ มันเป็นการเครื่องวัดว่าเราจะสู้ไหม จะขึ้นชกกันแล้ว ถ้าเราเห็นรูปร่างของคู่ชกของเราเนี่ยโอ้โหมันกำยำล่ำสันแข็งแกร่งขนาดนั้น ใจเราฝ่อเราไม่สู้แล้วเราก็ไม่กล้าขึ้นไปสู้มัน ถึงเราสู้แล้วเราไม่มีกำลังใจมันก็มีแต่จะแพ้ มีแต่จะแพ้เราต้องสร้างกำลังใจของเรามาจะสร้างด้วยตัวเองก็ตามหรือสร้างด้วยกองเชียร์ก็ตามเนี่ยเหมือนกับเมื่อมีปัญหาถามมาว่าใจดูใจเต้นก็เห็นนะมันยังฟุ้งซ่านข้าพเจ้าก็เชียร์แล้ว มันเข้าถูกทางแล้วก็เชียร์สิมันก็ต้องเชียร์กันนะ เชียร์ดูใจเต้นต่อไปเลยตายเป็นตาย ไปด้วยความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วเราอดใจหน่อยเรายึดหลักดูใจเต้นเนี่ยต่อไปถ้าเรากำหนดได้นะ ถ้ากำหนดไม่ได้มันหายไปแล้วกลับมาดูความรู้สึกที่ลงกระทบหรือกำไม้กำมือเนี่ย จนกระทั่งเข้าถึงผ่าน นะยืนหยัด นะ ยืนหยัดให้มันครบยกเขา ก็เรียกว่ามีความอดทนมีความเพียร อาจจะแพ้คะแนนก็ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วงวดหน้าว่ากันใหม่สร้างพื้นฐานเริ่มร่างกายดีกว่าเราใจฝ่อไม่ยอมสู้ สู้แล้วไม่มีกำลังใจสู้แล้วมีกำลังใจไหมกำลังใจน้อยนิดก็ต้องสู้ เอาสติของเราอยู่กับสัมปชัญญะใจเต้นเนี่ยสู้ต่อไป เดี๋ยวสติมันเพิ่มขึ้นทุกวินาที ทุกขณะจิตนี่แหละที่เรากำหนด เรายืนหลักเราไม่ทำตามกิเลส ราคะเกิดขึ้นเราไม่ทำตามราคะเราก็ยืนหยัดอย่างเงี้ย บางครั้งอาจจะแพ้ก็ช่างมันลุกขึ้นยืนใหม่ แล้วก็ยืนใหม่ในหลักการเดิมจนกระทั่งไอ้สิ่งเหล่านี้ผ่านไปอ๋อเรามีกำลังแล้วเราชนะเราพัฒนาขึ้น นะพวกพละเราก็ เพิ่มขึ้นพละห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามันจะเพิ่มขึ้นโอ้นี่เป็นหลักการจริงๆนะที่พระพุทธเจ้าวางเอาไว้ฝึกเอาไว้ให้สอนเอาไว้เนี่ยนะ แต่คือสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ในขณะเดียวกันเราก็เจริญอริยมรรคมีองค์8ด้วยถึงเรายังไม่เป็นอริยบุคคลเราก็จะนะสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบดำริชอบนะเจรจาชอบนะการงานอาชีพชอบ สติสมาธิอะไรเนี่ย สัมมาทิฏฐิสังกัปปะวาจากรรมจาอาชีวะวายามะสติสมาธิเนี่ยอริยมรรคมีองค์8เราก็ดำเนินในสายนั้นก่อนแล้วก็เจริญสติปัฏฐาน4แบบโลกโลกก่อน จนกระทั่งเราเห็นแน่นเครียดแล้วก็โปร่งไปเราก็เริ่มแล้วโอ้ ธรรมะพุทธเจ้านี่ เดินทางนี้ถึงเรายังมีศรัทธายังไม่เต็มยังไม่เป็นพระโสดาบันก็ขอให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง มันจะละเอียดโปร่งเบากิเลสก็ค่อยเบาบางไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันแจ่มชัดจนกระทั่ง นะมรรครวมตัวประหารอย่างนี้ บุรุษพึงพยายามจนกว่าจะสำเร็จประโยชน์ถ้าเห็นว่าเรามาถูกทางแล้วเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอยู่ในศีลในธรรมแล้วเนี่ย เรามาถูกทางแล้วเราเดินไปเรื่อยๆ เรียกว่าพึงพยายาม จนกว่าจะสำเร็จประโยชน์ วิริยะนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนั่นเอง แล้วก็เพียรกำหนดในที่สี่สถานในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยดูใจเต้นเนี่ยแล้วก็เพียรกำหนดใจเต้นให้มากๆเราไม่ไปเติมความฟุ้งซ่านเข้ามาอีกถ้าเรายอมแพ้เราไม่ดูใจเต้นเราไปอยู่กับความฟุ้งซ่านเนี่ยความฟุ้งซ่านเนี่ยเราอยู่กับความคิดความฟุ้งซ่านมากเข้าเดี๋ยวมาทับทวีขึ้นจนกระทั่ง วุ่นวายไปหมด เราคิดตามมันไปเรื่อยๆแล้วเราอยู่กับฐานกายฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมเราไม่อยู่กับความฟุ้งซ่าน แต่ความฟุ้งซ่านที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราห้ามไม่ได้กิเลสที่มันเกิดขึ้นเราห้ามไม่ได้ เมื่อราคะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรายอมแพ้แล้วเราทำตามราคะเราก็ต้องไป นะไปสำเร็จโทษ นะทำราคะให้สำเร็จก็คืออาจจะ ไปนอนกับสามีหรือภรรยาของเราอย่างเงี้ยเรียกว่าราคะสำเร็จมันก็ไอ้พวกนั้นก็เพิ่มพูนขึ้น พระพุทธเจ้าไม่สอนให้วิธีการทำอย่างนั้นสอนให้ละออก สอนให้ละออก ทีนี้คนที่เป็นโสดาบันเนี่ยบางทียังมีครอบครัวอยู่ได้เนี่ย ก็ตัดอุปทานในเรื่องของรูปได้แล้ว สักกายทิฏฐิ แต่กิเลสมันยังมีอยู่ แต่สภาวะธรรมนี่ที่เกิดเป็นสายรู้จักพระนิพพานแล้วมันจะเกิดเป็นสายต่อเนื่องเนี่ย มันทำงานของมัน จะปฏิบัติก็ มันก็ทำจะไม่ปฏิบัติมันก็มี ถ้าเป็นปุถุชนแล้วเนี่ยเมื่อปฏิบัติมันมี เจริญสติสัมปชัญญะมีสัมมัญญะ พอไม่ปฏิบัติในสัมมัญญะมันคลายออกมันเดี๋ยวก็หมด อันนั้นเราจะต้องเจริญสติสัมมัญญะให้ดูใจเต้นในชัดเจนต่อเนื่องจนกระทั่งเรียกว่าเด็ดขาดขึ้นมามันจะได้ ไม่ตกอยู่ไม่เป็นเสื่อมแบบทางโลกียะ แต่ถ้าเป็นโลกุตระแล้วมันไม่เสื่อมแล้วมันจะมีแต่พัฒนาเพิ่มขึ้นละกิเลสเนี่ยเสื่อมในทำนองให้กิเลสเสื่อมไปเรื่อยๆจิตใจก็แจ่มใสไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสภาพนิพพานยังคงเดิม จิตใจมันเริ่มสะอาดไปเรื่อยๆ เห็นไหม ผมว่าคงจะเข้าใจนะ ว่าเราเปลี่ยนจากลมหายใจมาดูใจเต้นแล้วปรากฏว่ามันยังมีความฟุ้งซ่านอยู่ใจเต้นก็มี ถูกต้อง พอเราเห็นความฟุ้งซ่านแล้วเราก็ให้น้อมสติมาดูที่ใจเต้นต่อไปเน้นไปที่ใจเต้น ไม่ให้เป็นไปตามความฟุ้งซ่านแต่มันก็ยังฟุ้งซ่านเดี๋ยวความฟุ้งซ่านมันถึงขีดสุดแต่จะขีดสุดของมันที่มันมีอยู่ที่มันเคยมีอยู่ แต่เราเจริญสติอยู่กับใจเต้นเนี่ยมันพัฒนาไปเรื่อยๆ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 จนกระทั่ง ไอ้สิ่งที่เรียกว่าความฟุ้งซ่านนั้นจะค่อยหลุดออกไป เขาเรียกว่าทำลายความอภิชฌาโทมนัส เมื่อมีความเพียรให้กิเลสเล่าร้อนแล้วดูใจเต้นกิเลสมันเล่าร้อนแล้วความฟุ้งซ่านมันโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วเรานำไอ้พวกนี้ให้พินาศไปด้วยการมีตนมีธรรมเป็นที่ก่อที่พึ่งก็คือใจเต้นนั่นเอง เราพูดเฉพาะในแง่มุมใจเต้นเฉยๆนะเราไม่ได้พูดถึงถ้าแง่มุมครบสติปัฏฐานสี่มันก็ต้องมีดูลมหายใจบ้างความรู้สึกที่ลมกระทบแต่ถ้าดูใจเต้นเห็นเนี่ยดูให้ชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องให้ได้ แต่อย่าไปบังคับจิตนะถ้าบังคับจิตพวกบางทีใจเต้นมันหายถ้าเราดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทรงอารมณ์มันได้อารมณ์สงบนะ เดี๋ยวการใจเต้นมันจะชัดขึ้นมาเองแล้วก็ดูไอ้ความชัดนั้น แต่ผู้ที่แค่เชี่ยวชาญชำนาญขึ้นขึ้นลงลงเข้าเข้าออกออกมากๆแล้วเนี่ยเราสามารถบังคับจิตได้ให้สงบ พอบังคับไปแล้วมันยังยึดอัตตาแล้วก็ดูเราก็ระลึกนึกถึงการปล่อยวางเราดูแบบเป็นธรรมชาติ แบบที่เราแค่กำจัดนิวรณ์โดยไม่ได้บังคับแล้วก็ดูแบบปล่อยวางมันจะเห็นแน่นเครียดแล้วก็โปร่งออกมาเห็นนี้ถึงจะโปร่งจริง ถ้าไม่งั้นมันก็ไปติดอยู่แค่ไอ้พวกอรูปฌานชั้นที่ 4นะก็มีฌาน7หรือก็ฌาน8อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปติดอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องปล่อยวางทำให้ว่างจำจิตทำว่างวางเฉย นะแล้วก็จนกระทั่งปล่อยวางเนี่ยนะให้ผ่านนิวรณ์ อาจจะปฏิบัติในช่วงนี้ถ้ามันติดคาค้างแล้วก็ปฏิบัติ ในเครื่องเนี่ยดูแบบสบายๆแล้วก็ปล่อยให้ความง่วงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่เราถึงจะปล่อยวางเพราะความง่วงมันทำลายทำให้เรานี่ต้องไปนอนได้หรือก็เอาหัวปักลงมาได้เนี่ยมันพยุงร่างกายไม่ไหวแล้วแต่ถ้าเราดูมีสติดีๆมันผ่านไปได้เนี่ย ไอ้ตรงนั้นจะหลุดไป เราก็ต้องอาศัยผสมผสานกันข้อปฏิบัติต้องอาศัยกาลเวลาที่ยืดยาวนานมีประสบการณ์มาก เรียนรู้ด้วยตัวเองแต่นี้การที่มาฟังข้าพเจ้าถามข้าพเจ้ากับข้าพเจ้าก็อธิบายประสบการณ์แค่นั้นเอง แต่ผู้ปฏิบัติเนี่ย นะ ฟังประสบการณ์แล้วน้อมนำทดลองไปทำดู ว่าได้ผลไหม ต้องทำให้มากๆถึงจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง เขาเรียกว่าตถาคตเป็นผู้ชี้บอกแต่ความเพียรทั้งหลายต้องทำเอาเอง อันนี้ครูบาอาจารย์เป็นผู้แนะนำเพราะมีประสบการณ์มานะก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำเอาธรรมะพุทธเจ้ามานะเราก็ทดลองทำตามไม่จำเป็นต้องเชื่อแต่ทดลองทำดู อาจจะเหมาะสมกับจริตของผู้ถามหรือไม่เหมาะ สมแก้ไขไม่ได้เราก็แสวงหากันต่อไป ต้องปฏิบัติให้มากๆ